วันนี้มึงไม่เห็นแล้วว่ากูใส่เสื้อกล้าม <laughs> กูไม่ยอมไลฟ์สด TikTok มึงไม่เห็นแล้วว่า วันนี้กูพร้อมบวก ไอ้ปู่มุนีอ่ะ ปู่เหี้ยอะไร อย่าไปเรียกมันไอ้ปู่มุนี เรียกมันไอ้เปรต มันบวชอยู่วัดไหนวะ เดี๋ยวไปตบแม่งถึงวัดก็ได้ แม่งก็ตบในผ้าเหลืองเนี่ยคงเท่มากเลยนะ แล้วกูจะด่าเจ้าอาวาสเนี่ย มึงบวชให้มันได้ไง คนอัปรีย์แบบนี้ ฮะ วัดนะเว้ย วัดมันต้องมีพระดีๆ ดิ พระอัปรีย์มึงบวชได้ยังไง นะ ใครบวชให้อัปรีย์นี่นะ ไอ้พระส้นตีนนั่นกูไม่นับถือ มึงแยกไม่ออกเลยนี่ ประเทศเรานี่ ไอ้เหี้ยอกหักก็บวช ออกจากคุกมาก็บวช ถูกหวยก็บวช เมียทิ้งก็บวช มึงจะบวชกันทำไม ศาสนาแม่งเสื่อมหมดแล้ว แม่งทำชั่วทำระยำมาก็เอาผ้าเหลืองคลุมหัวโกนหัวทีเดียว โกนหัวแล้วก็เอาผ้าเหลืองคลุมกายก็กลายเป็นอะไรครับ ฮะ ครับ นี่แหละศาสนาถึงบอกวันนี้กูแม่งไม่รู้สึกศรัทธาในตัวพระองค์ไหนแล้ววะ เพราะแม่งบวชกันง่ายเหลือเกิน แล้วมันก็บวชแล้วก็ได้แดกข้าวฟรีด้วย แล้วมีคนไปกราบอีก นั่นกูก็เลยรู้สึกเฉยๆกับพระแล้วเนี่ย กูมองว่าส่วนใหญ่แม่งจะเป็นแพะ นะ นะ วันนี้นะ ก็ช่วยกันกวาดล้างระบบ